การแปรงฟันนี้พี่น้องมันมีฮูกมอยู่สี่ฮูกมด้วยกันหลักการ นอหนึ่งวาญิบ จะต้องแปรงฟัน พี่น้องจะทูด้วยไม้ซูกี้พี่น้องจะใช้แปรงสีฟันเฉยๆพี่น้องจะใส่ยาสีฟันก็แล้วแต่เนาะ หนึ่งมันวาญิบจะต้องแปรงถ้าเคยไม่แปรงนี่ฮารัมพี่น้องบาป นี่ฮุกมที่หนึ่ง ก็คือในกรณีที่ ตะวักกอฟะอะลัยซาวาลุนนายาซะ นาจิสที่มันติดเตปากเรานั้นพี่น้องถ้าเราไม่แปลงมันก็ไม่หลุด ไม่ว่าจะเป็นนาจิสเลือดไม่ว่าจะเป็นนาจิสอะไรก็ตามแต่ ถ้าไม่แปรงฟันแล้วนาจิสนี่จะไม่หลุดออกจากปากเรา ไอ้นี่วาญิบจะต้องแปรงฟัน ถ้าใครไม่แปรงถือว่าฮารัมถือว่าบาป ไอ้ข้อนี้นี่น้อยที่จะเกิดขึ้นเนาะ แต่ข้อที่สองนี่พี่น้องนะตรงนี้หมางเอารีเห็นการีเห็นฟีนะฮวีจุมุอะติน กลิ่นปากที่มันกะรีที่มันคือจี้กลิ่นปากที่บ้านเราว่ามันมิ้นพี่น้อง เช่นเรามาละหมาดจุมอัต มาละหมาดญะมาอะห์ เพราะในมัสยิดนบีบอกกับซอฮาบะห์สมัยก่อนว่าเคยกินวัวเทียมนั้นนะนะลายักรบันนาแต่ว่าย่ามาเข้าเขมัสยิดของฉันไม่ให้เข้ามัสยิด ด้วยเหตุนี้เองโบที่กินวัวเทียมอ่ามันพังไปเนาะ กลิ่นที่ว่าปากมันพังมันมิ้นนั้น ไอ้นี่นะจีข้าวมาในมัสยิดวาญิบจะต้องแปรงฟันก่อน อ่าแปรงฟันก่อน อ่า สองก็คือฮารัมพี่น้องอันนี้แปลงฟันที่ฮารัมนี่ก็คือไปหลักแปลงซี่ฟันเผือนก็นะเจ้ามันไม่ยอมอ่าเนี่ย เอออันนี้น่าว่าไม้เลยเนาะ อันนี้ฮารัมเหมือนกันอืมแต่ทำไมซูกี้ไม่รู้เน็บเคเคกันพี่น้อง อ่าจีบอกข้องเคยปะนี่นี่ยั่งขันละเผือนมันโกรธละพี่น้องอ่านักเรียนปนอก็เหมือนนะผู้ที่อยู่เคเคนั่นนะห้องปักเดียวกัน อ่าแปลงตั้งเคเคไปช่วยแปลงเผื่อนมาถึงแปลงจ้ามันโกรธลาวเล่เสืออื่นบางคนพี่น้องไม่เอาเลย อ่านี่ถือว่าฮารัมเนาะเปียวข้องเผื่อนเจ้ามันไม่ยอม อันนี้น่าว่าไม่เนาะอืม สองเลย สามไอ้นี่มักโรพี่น้องก็คือ กรณีคนถือบวช นะเวลาหลังจาก โซโฮดไปแล้วล้างคลอยนี้ไปแปลงฟันนี่ถือว่ามักโรเนาะ นะพอไปดับกลิ่นปากออกเสียถือว่ามักโรนะช่วงถือบวช โดยเฉพาะเดือนรอมฎอนเนี่ย นะล้างคลอยไปแล้วไม่ต้องแปลงฟันอ๋อถ้าแปลงมักโร เซก็คือสุนัตพี่น้องนะสุนัตคือทุกสภาพเหตุการณ์มากมาย นอเลยกายแปลงฟัน เพราะนั้นทุกครั้งที่เราอาบน้ำละหมาดแสดงว่าแปลงสีฟันเรามี ไม้ซูกี้เรามี ใส่ยาสีฟันใส่ก็ใส่เหลียวเตะพี่น้องไม่ใส่ก็เหลียวเตะ ถ้าเราแปลงนบีบอกว่ารอกาตานีสองรอกาอันของละหมาดบีซีวากิน เนี่ยทูฟันแปลงฟันนี่อับดอลูมิงซาบะอีนรอกอาตัมบิลาซีวากิน ดีเลิศกว่าเจ็ดสิบรอกาอัน ที่ไม่แปลงฟันไม่ทู่ฟัน นะนี่บางคนก็เน็บซูกี้ก็เลยไปโน่นนะในเปล่า เนาะเพราะเอา ปฏิบัตินี้ จริงๆแล้วผลบุญคุณค่าของการแปลงฟันนี่เป็นน้องถึงกรมอนามัยก็ไม่บอกพวกเราก็ดีน่านแล้วในตำรา น่านแล้วที่มีอยู่ในคุณค่าเหล็กสมัยท่านรอซูลุลลอฮ์ด้วย ก่อนรุ่นเปลือกมากลาวไปน้องเปลือกมากนี่รุ่นหลังเลย <laughs> รุ่นนบีโนไม้ซูกี้ไม้ซีวาไปหน่อยเปลือกมากนี่มารุ่นหลังแล้วเล่นเนาะอืมที่มาโต้กันนี่ เพราะคุณค่ามีมากมายพี่น้อง อุลามะบอกว่าคุณค่าการแปลงฟันมากกว่าเจ็ดสิบประการ แต่ผมเลือกเอาบาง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 สิ่งพี่น้อง อ่าบางบางข้อนี่ เช่นคุณที่แปลงฟันประจำที่พี่น้อง น่าน่า อะไรผลบุญคุณค่านี้ อยู่ซะฮิลุนนาซะ วิญญาณออกจากร่างนี้ออกอย่างง่ายได้ ตายง่ายพี่น้องเล่ไงว่าไม่เสกสาและก็ไม่ลำบาก เนี่ย หรือไม่ก็อยู่ซิรุริสกอ หมายความว่าเวลาหาริสกีทำมาหากินค้าขายอัลลอฮ์กายริสกีของเคลว เนี่ย ก็มีมากมายเนาะ เพราะฉะนั้นนะสุนัตข้อที่สามพี่น้องนะเนโนนไม่ความว่าเวลาเวลาเราอาบน้ำละหมาดนี้ จะต้อง แปรงฟันเนาะต้องให้มีการแปรงฟัน พี่น้องจานดูอาหรือไม่อ่านก็ตามเตเนาะ อ่าแต่ให้มีการแปรงฟัน หลักการจับแปรงพี่น้องจริงๆแล้วก็คือสุนัตให้ถือด้วยมือขวา นะมือขวา แล้วการนิ้วก้อยนี่พี่น้องมันจะอยู่พันนี้เนาะ แล้วก็สามนิ้วนิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้ หัวแม่มืออยู่ใต้นะอยู่พันนี้ นะแล้วก็ทู อ่าเนี่ยการจับไม้ซูกีหรือจับแปลงซี่ฟันเนี่ย ถ้าให้ทุกตามสุนนะแบบอย่างของท่านรอซูลุลลอฮ์เลยก็เล่าซอฮาบะห์นี่ก็จับพันนี้ นะเลยก็ขอทู ไอเรานั้นทำไม่ได้พันนี้พี่น้องน้ำเปล่าเลยอ่าผมมันต้องอ่าก็ได้เหมือนกันเนาะได้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่เต็มเลยครับไม่สมบูรณ์แล้ว อย่างน้อยเราจับพันนี้พี่น้องอย่างน้อยครับไม่ความว่าโอ้ยฉันได้ทำตรงกับสุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ ตรงกับสุนนะของเล่าซอฮาบะห์ นะ เวลาโทลาพี่น้องเสกด้านฟ้าก่อนข้างบนข้างบนไม่ความว่าเสกฟ้าก่อนเนาะข้างบนฟันข้างบน อ่าเสร็จถึงอัดด้านใน ชั้นบนนั่นแหละฟันบนข้างใน เสร็จเอาฟันล่างข้างนอก ด้านขวาเนาะแล้วก็ข้างใน เนาะ นะแบ่งจากตรงกลางเลยพี่น้องแล้วก็ด้านซ้าย ด้านซ้ายนี่ก็เหมือนกัน นะข้างบนข้างใน ข้างล่างแล้วก็ข้างใน นะ ถ้าเราไม่ได้ระเบียบวิธีการนั้นก็คือ ความสมบูรณ์ขั้นลดน้อยลงแต่อย่างน้อยเราได้แล้วก็คือ การแปรงฟันเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราอาบน้ำละหมาดพี่น้องข้อที่สามสรุปว่า แปรงฟันด้วย นะนะแปรงฟันด้วย และอีกอย่างหนึ่งมันเป็นสุนนะนบีเหมือนกันพี่น้องไม้ซูกี้โปรแปลงเสร็จนี่เล่าซอบัตนี่ก็เน็บติหูซ้ายปะเนี่ยพี่น้องอ่านี่ไอ้ไม้ซูกี้นั้น เน็บติหูซ้าย อ่าเนี่ย เดี๋ยวเราญาญาญา อ่าแต่เราไปเห็นก็ทำพี่น้องนะเออไอ้ไรเหล่านี่แหละมันเน็บมึงกระบูขับรถโดยสารเด้นะ ไม่ปลือพี่น้องนั่นซอบัตพอละก็ทู่ทู่ซูกี้เสร็จนี่ก็จะมาเน็บนะลังหูซ้าย อ่าเหมือน อ่าระบุกล่าวในกีตาบอีอานะเล่มที่หนึ่งนาทีสี่สิบห้าพี่น้อง ซุมมายาดออูฮูบะดะอยัสตากานิคอนฟาอูซูนิฮินยุสรอลิคอบารินฟีฮีวักติดาอัมบิศอฮาบะ อืม เน็บสักเดียวเลยเนาะเปล่งฟันเสร็จก็มันเน็บพูดสายสักเดียวก็เอาออกอ่าอย่างหน่อยก็เออเราได้ทำตามสุนนะแบบอย่างของท่านนบี